สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูตัวอย่างเหรียญที่มีการพบเจอแล้วก็สามารถซื้อขายได้จริงๆนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเหรียญที่มีการพบเจอมีการซื้อขายกันจริงๆ ในกลุ่มซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนะครับ ก็ใครไม่เชื่อก็ลองศึกษาข้อมูลตามกลุ่มซื้อขายต่างๆดูได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ให้ดูเหรียญ10 บาทก่อนนะครับ เหรียญ10 บาทที่เราใช้กันอยู่ในปกติทั่วไปนะครับ ก็ แบบที่ขายได้นะครับ หลักๆเลยก็จะเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.ผลิตน้อยนะครับ เช่นเหรียญ10 บาทปี 31 เหรียญ10 บาทปี 41 นะครับ เป็นต้นนะครับ แบบนี้นะครับก็คือเหรียญ10 บาทที่ผลิตน้อยก็สามารถขายได้เลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาให้ดูเหรียญอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ที่มีการพบเจอแล้วก็มีการลงขายกันบ้าง ลงขายกันในกลุ่มนักสะสมนะครับ ปกติแล้วเหรียญ10 บาทเนี่ย <coughs> จะมีด้านก้อยแล้วก็ด้านหัวสลับกันแบบนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้พูดถึงเหรียญพระเศียรตรงนะครับ นี่นะครับเหรียญปกติทั่วไปนะครับ มีด้านหัว แล้วก็มีด้านก้อยแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญปกติทั่วไปธรรมดานะครับ แต่ว่า มีเหรียญในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านหัวปกตินะครับ พอเราพลิกมาดูด้านหลัง ก็เป็นด้านหัวเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เขาเรียกว่า เหรียญหัวหัวนะครับ มีการพบเจอทั้งในลักษณะของด้านหัว2ด้านแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านหัวแล้วก็ด้านหัว แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ด้านก้อยทั้ง2ด้านนะครับ หัวหัวก้อยก้อยนะครับ ก็จะมีให้เห็นกันทั้ง2รูปแบบนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ คนที่ศึกษาหรือว่าอยู่ในกลุ่มซื้อขายก็จะเห็นเหรียญในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่รู้ข้อมูลนะครับ ไม่ได้ศึกษาจริงจังก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงนะครับ ก็อยู่ที่ความคิดของแต่ละคนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเจอเหรียญในลักษณะหัวหัวก้อยก้อยผมรับซื้อนะครับ สภาพผ่านการใช้งานเริ่มต้นที่เหรียญละ 3,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผ่านการเกรดแล้วนะครับ ก็เล่นกันหลักหมื่นบวกลบนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับ ความสวยนะครับ ขึ้นอยู่กับ MS แล้วก็ราคาซื้อขายในกลุ่มซื้อขายณช่วงเวลานั้นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหรียญบางส่วนนะครับ เพจจริงนะครับ เพจ Saranrom Coin Fc เพจดูก่อนใช้ขายได้จริง หรือว่าทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ เป็นช่องที่รับซื้อแล้วก็นำเสนอข้อมูลจริงๆนะครับ ลองดูก่อนนะครับ มีคลิปจากหลายแหล่งหลายที่นะครับ เพื่อนๆดูคลิปแล้วก็ต้องแยกแยะนะครับ เหมือนดูคลิปทางช่อง YouTube ก็ดูคลิปช่องไหนก็ส่งไปขายช่องนั้นแล้วกันนะครับ ผมรับซื้อเหรียญเฉพาะที่ผมทำคลิปเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ช่องทางติดต่อก็ ทางเพจก็ติดต่อทางข้อความเพจ ส่วนใครที่รับชมทางช่อง YouTube ก็ติดต่อทาง ไลน์ ได้เลยนะครับ